ช่วงนี้ไปที่สเก็ตข่าวนะคะพบกับคุณพิษณุค่ะ
เฮ้ยมองท่อง วันนี้มี
สบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ย
ครับ
อ้ำ
จะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ขอโทษครับเจ๊เดี๋ยวผมจะทำให้ไข่เอาไข่วันละฟองนะครับ
ขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมทำครับ
อ๋อฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ
เอ้ย
ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำ
ทำเลย
ครับ
ครับผม
ฉันเตือนแกแล้วนะ
โอ้ย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้าโอ๊ย
ครับ
โลกมันกลมนะว่าไหม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
หยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน ก็อย่าไปเชื่อมันนะ ไอเนี่ย
ผู้หญิงเรื่องโกง
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออก้อยหนุ่มขอโทษนะก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้ว นะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ไสหัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียจ๋า
นี่เมจ๋า แกไม่ต้องมาเรียกว่าฉันมาเรียนฉันไม่ตั้งใจเรียนก็ซึ่งแกออกไปออกไปออกไปสิ
ไป
เออไปได้
ไปก็ได้
ไปก็ได้เหรอสิ ครับ เสียใจมาก ตันละแกทำผิดมาอะไร ฉันให้โอกาส ฉันให้โอกาส
สี
ไป
สี
กลับ
สี สี สีแดง สี
ไปสถานีของ
เหลือง
จบข่าวแล้วนะคะ ขอฝากกันไว้ด้วยพุทธศาสนสุภาษิตบทนี้ค่ะ ปัญญายะทุกขังอลโสวินทติ
พยายามไม่ได้เป็นสกิลควรเป็นผู้ทำหาความรู้ครับ
ผู้เกียจคร้านย่อมไม่พบทางแห่งปัญญาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แกทำผิดมาเรื่องอะไร แกทำผิดมาเรื่องอะไร เสียใจเลยอะ ตลอด
ในวัยเด็ก คนมีความว่องไวทางสมองสูง สามารถรับทราบและจดจำได้รวดเร็ว ถ้าพยายามเล่าเรียนวิชาความรู้ พยายามสังเกตพิจารณาสิ่งต่างๆ พยายามฝึกหัดตนให้มีเหตุผล มีระเบียบ มีความดี ก็จะติดเป็นนิสัย และสามารถนำออกมาใช้ได้โดยถูกต้อง ช่วยให้เกิดความสุข ความสำเร็จ และความรุ่งเรืองแก่ตนได้อย่างแน่นอนในวันข้างหน้า พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว